ทำนายดวงปี 2564 ดวงใครจะรุ่ง ใครจะร่วง ดวงความรักจะเป็นยังไง เงินจะเหลือกินเหลือเก็บไหม ปีนี้จะได้แต่งงานมีแฟนกับเขาหรือเปล่า เลขมงคลของคุณจะเป็นอย่างไร จะเจ็บป่วย หรือจะต้องแก้ไขแบบไหน ทำบุญแบบไหนดี ไปฟังกับอาจารย์หญิงกันเลยค่ะ ดวงคนเกิดวันที่ 3 12 21 และ 30 ประจำปี 2564 สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ อาจารย์จะมาทำนายดวงคนเกิดวันที่ 3 12 21 และ 30 ซึ่งตามเลขศาสตร์รหัสลับไคโรเนี่ยเราเรียกว่าชาวเลข 3 นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างในปี 2564 หรือปี 2021 นี้ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ดวงการงานก่อนนะคะ ดวงการงานของชาวเลข 3 นะคะ ต้องบอกเลยว่ามีความเจริญก้าวหน้าดีมากนะคะ มีโอกาสที่ เจ้านายจะเห็นคุณค่า โดยเฉพาะคนที่ทำงานในวงการการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์ เป็นเจ้าหน้าที่อะไรก็ตามในวงการการศึกษาในโรงเรียน ในมหาวิทยาลัยนะคะ ในกระทรวงด้านการศึกษาทั้งหลายเนี่ย หรือเป็นติวเตอร์งานอิสระนะคะ ได้หมดเลย ดีมากทีเดียวนะคะ แถมมีดวงศึกษาต่อ มีดวงเรียนต่อ ใครจะสอบชิงทุนนะคะ ปี 2564 นี้เป็นปีของคุณนะคะ แล้วก็คนที่ทำงานค้าขาย เครื่องเขียนแบบเรียนนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ เกี่ยวกับหนังสือหนังหาทั้งหลายเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าดีกว่าปีที่ผ่านมานะคะ รวมไปถึง ข้าราชการนะคะ คนที่ทำงานประจำเนี่ย คุณอาจจะได้ทำงานหลายอย่างพร้อมกัน ได้มีงานใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะคะ ส่วนคนค้าขายนะคะ ต้องบอกเลยว่าค้าขายของกินของใช้ยังพอไปได้นะคะ ยิ่งถ้าคุณทำงานที่แบบว่า ทำงานหลายอย่างพร้อมกัน ทำค้าขายโน่นนิดนี่หน่อย รวมๆกันมีหลายธุรกิจอะไรเหล่านี้นะคะ ดีมากทีเดียวค่ะนะคะ มันจะยิ่งทำให้การงานของคุณรวมๆกันก็เจริญก้าวหน้าดีนะคะ แต่ถ้าคุณทำงานแค่อาชีพเดียวเนี่ย คุณอาจจะยังมองไม่เห็นเท่าไหร่นักว่ามันเจริญก้าวหน้าดีกว่าปีที่แล้วนะคะ ยังไงก็ตามดีกว่าแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ อาชีพที่ไม่เหมาะกับคุณคือค้าที่ดิน จะ บ้านที่ดินคอนโดอสังหาทั้งหลายที่จะซื้อไว้เก็งกำไรอะไรเหล่านี้นะคะ จะไม่เกิดผล จะเป็นงานที่ไม่ work สำหรับคุณนะคะ รวมไปถึงใครมีพวกบ้านเช่าอะไรเหล่านี้นะคะก็ถ้าจะเป็นชาวเลข3เนี่ยถือว่าไม่ดีเช่นเดียวกันนะคะถ้างานอื่นๆแล้วก็พอไปได้ค่ะนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวเลข3เนี่ยต้องบอกเลยว่า เก็บเล็กผสมน้อยนะคะหยิบได้จากตรงนี้นี่ตรงนี้หน่อยแต่รวมๆกันก็ถือว่าได้เยอะทีเดียวนะคะรวมๆกันก็ได้เยอะอย่าคิดว่าเงินมันเล็กเพราะคือเงินของคุณเนี่ยเป็นเงินแบบว่า เล็กๆน้อยๆเป็นเงินที่เกิดจากการ เด็กจ่าย การค้าการขายอะไรที่ได้ทีละไม่กี่บาทแต่รวมๆกันเนี่ยถือว่าดีกว่าเขาได้ยอดเยอะๆแต่ได้ก้อนได้ครั้งเดียวอะไรเหล่านี้นะคะของคุณเนี่ยได้เรื่อยๆไม่ขาดมือเลยและปีนี้นะคะเด่นเรื่องการเจรจาการพูดจาแล้วได้ประโยชน์ข้างคุณถ้าคุณพูดเรื่องการเงิน มันก็ดีกับคุณเองเงินมันก็จะได้เยอะขึ้นกว่าเดิมแน่นอนด้วยนะคะ ส่วนใครที่เป็นหนี้สินอยู่ใครที่เป็นหนี้เป็นสินปีนี้จะได้ทยอยจ่ายนะคะจะได้ทยอยจ่ายออกไปเช่นเดียวกันกับถ้าใครเป็นหนี้คุณเขาก็จะเอาเงินมาใช้คืนเหมือนกันแต่ก็จะใช้คืนแบบทยอยจ่ายนะคะจ่ายทีละเล็กทีละน้อยอะไรเหล่านี้ก็ต้องเอาแหละนะคะดีกว่าคุณถ้าคุณจะไปรอเป็นเงินก้อนเลยเนี่ยไม่ได้นะเพราะฉะนั้นทีละเล็กทีละน้อยแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะมีคนมาใช้หนี้จ่ายหนี้คุณแน่นอนเลยนะคะ ส่วนใครที่คิดจะซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆปีนี้ยังไม่แนะนำนะคะโดยเฉพาะจะซื้อบ้าน นะคะซื้อที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่แนะนำแต่ว่าถ้าคุณจะซื้อรถ ขอแนะนำว่าให้ซื้อตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนะคะต้องไตรมาสสุดท้ายของปีนู้นแหละถึงจะดีนะคะไม่อย่างนั้นจะติดขัดเรื่องการเงินได้นะคะ ต่อมาเรื่องความรักของชาวเลข3นะคะ ปีนี้เนี่ยมันอาจจะเจริญก้าวหน้าขึ้นลึกซึ้งขึ้นสำหรับคนที่ เพิ่งจะเป็นแฟนกัน คนที่เพิ่งคบหาดูใจกันเนี่ยมีโอกาสย้ายไปอยู่บ้านเดียวกันเลยมีโอกาส ความสัมพันธ์ความรักอะไรเหล่านี้นะคะลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิม มีความรักที่ดีขึ้นแล้วก็บางคนเนี่ยนะเพิ่งพบกันแป๊บเดียวนะคะตกลงปรงใจอยู่กินด้วยกัน เป็นคู่กันแล้วนะคะแต่ว่าจริงๆปีนี้ดวงคู่ของคุณมานะคะมีดวงแต่งงานได้สำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะคะอยากแต่งงานปี 2564 เนี้ยแต่งได้เลยเจริญก้าวหน้าดีนะคะไม่ จะมาถามว่าเอ๊ะหนูเกิดปีชงนะคะศาสตร์นี้ของอาจารย์เนี่ยเป็นเลขศาสตร์รหัสลับไคโรเรานับที่ตัวเลขนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้นับว่าคุณเกิดชวดฉลูขาลเถาะอะไรเหล่านี้นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเป็นตัวเลขสากลเนี่ยนะ คุณแต่งงานได้ในปีนี้นะคะ มีลูกได้ด้วยมีลูกได้ครอบครัวคุณขยายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นพอครอบครัวขยายเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีลูกมีเต้ามีลูกหลานบริวารสืบสกุลใครอยากได้หลานก็จะได้หลานละนะคะส่วนคนที่แต่งงานอยู่กินกันมานานๆแล้วเนี่ยนะคะปีนี้ก็อาจจะพูดเยอะนิดนึงนะคะและใครที่มีคู่เกษียณนะคะปีนี้หรือปีที่ผ่านมาคู่ของคุณเกษียณเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะรำคาญคู่ของคุณได้นะเพราะว่าเขาอาจจะติดคุณเยอะไปนะคะถ้าคุณคาดหวังว่าอยากจะให้คู่เนี่ยไปไหนมาไหนกับเรานะคะไม่เห็นเคยไปไหนมาไหนกับเราเลยอะไรนี่แหละปีนี้นะคะเขาจะไปกับคุณจนคุณรำคาญเลยล่ะนะคะเพราะว่าตามติด ชีวิตของคุณมากเลยทีเดียวจะทำกิจกรรมอะไรเนี่ยนะคะไปด้วยหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะใกล้ชิดมากขึ้นเป็นพิเศษมันอาจจะกลุ่นร้อนรุ่มได้บ้างเล็กน้อยนะคะแต่ไม่ได้มีปัญหาปากเสียงเถียงทะเลาะอะไรกันหนักๆรุนแรงหรอกนะคะยกเว้นแต่ว่าคุณมีปัญหากันมายาวนานแล้วถ้ามีปัญหากันยาวนานแล้วเนี่ยนะคะปีนี้ก็ยังมีปัญหากันต่อไปนะคะมันยังคาราคาซังมันยังลากยาวกันอยู่นะคะหรือว่าถ้ามีปัญหากันมันอาจจะ เพิ่มมากขึ้นได้ ลุกลามบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เรื่องเล็กนิดเดียวที่คุณเคยมีปัญหากันแล้วไม่พูดกันเนี่ยมันอาจจะบานปลายกลายเป็นแบบ ท้าเลิกท้าหย่ากันไปเลยก็ได้นะคะถ้าคุณท้ารับรองว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆสักนิดนึงนะคะไม่ต้องพูดเรื่องอะไรที่เราไม่ได้อยากให้มันเป็นจริงอย่างนั้นหยุดคิดก่อนนะคะไม่ใช่บอกเลิกกันเถอะถ้าอย่างนั้นเลิกจริงๆนะตัวเองนะคะชาวเลข3เนี่ยนะคะถ้าอยากให้ความรักดีนะแนะนำเลยว่าให้ใส่หินประเภทโรโดโคลไซต์หรือว่าจะใส่หินพวก คุณไซส์อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะส่วนใครที่ เขาไปติดใจคนอื่นแล้วอยากให้เขากลับปีนี้เขามีโอกาสกลับเหมือนกันนะคะแต่ต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงอยากแนะนำให้ใช้หินที่ชื่อว่าเอนิโอไลท์นะคะหินเรียกรักคืนเรือนมันจะรวมกันหลายหินอยู่ในเส้นเดียวนะคะ3ชนิดชื่อหินเรียกรักคืนเรือนนะคะสอบถามได้ที่ร้านสโตนบีลีเวอร์ของอาจารย์นี่แหละนะคะต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพของชาวเลข3เนี่ยระวังเรื่องหัวใจ ภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะคะหัวใจ แล้วก็ เลือดไปเลี้ยงหัวใจหัวใจตีบหัวใจไม่แข็งแรงหัวใจโตอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องควรระวังอื่นๆก็ไม่มีปัญหาค่ะนะคะ ใครที่เพิ่งคลอดลูกในปีนี้ก็อาจจะต้องดูแลตัวเองเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะมันอาจจะต้องอยู่ไฟนานหน่อยเพราะว่า คุณเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ความร้อนเข้าช่วยในร่างกายนะคะเป็นคน น้ำเกินมีความเย็นเยอะอะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะนะคะ มาถึงเรื่องสำคัญ คือเรื่องโชคลาภนะคะ ใครๆก็อยากได้โชคลาภเนาะเรื่องโชคลาภของชาวเลข3เนี่ยนะคะปีนี้มีไหมมีนะคะแต่มีกระจัดกระจายมีเล็กมีน้อยนะคะมีแบบว่า ถูกนั้นนิดนึงเลข2ตัวอะไรแบบนี้นะคะมีเล็กมีน้อยแต่ก็เป็นน้ำจิ้ม ให้ดีอกดีใจนะคะแล้วยิ่งใครที่แบบว่าโอ้ไม่เคยมีเลยเนี่ยนะคุณก็จะดีใจแหละเพราะว่าคุณได้เล็กได้น้อยแต่ได้หลายครั้งเหมือนกันนะคะแต่ถ้าอยากจะให้ โชคลาภเป็นกอบเป็นกำเนี่ยนะคะอย่างแรกเลยอาจารย์แนะนำก่อนว่าให้คุณเนี่ยไปปลูกต้นไม้คือดวงชาวเลข3เนี่ยธาตุไม่ค่อยครบในปีนี้เนี่ยนะคะคุณจะขาดธาตุดินเพราะฉะนั้นก็ บอกแล้วว่าน้ำเกินไม่ต้องทำเกี่ยวกับน้ำนะคะขาดธาตุดินก็ไปปลูกต้นไม้ที่วัดที่ริมทางสาธารณะ เป็นต้นไม้ใหญ่นะคะให้มันหยั่งรากได้แล้วในที่สุดมันเติบโตและเป็นร่มเงาแก่คนอื่นนะคะอันนี้จะส่งเสริมได้นะคะและก็ ทำบุญที่เกี่ยวกับ เอาดินเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเทดิน หินอะไรปิดถนนให้ชาวบ้านเขาเดิน ปูถนนให้ชาวบ้านเขาเดินกันง่ายๆอะไรเหล่านี้นะคะ เอาทรายมาเท ทางเดินให้วัดอะไรเหล่านี้เนาะหรือว่า ซื้อพวก ที่ดินถวายวัดนะคะที่เขามีกันนะเนาะว่าอย่างเช่น ตารางเมตรละ100 บาทอะไรเหล่านี้เนาะเราก็ไปสมทบทุนที่วัดนะคะจะทำให้โชคลาภของคุณดีขึ้นค่ะนะคะและก็แนะนำว่าถ้าหินที่เกี่ยวกับโชคลาภของชาวเลข3ต้องเป็นหิน Super Seven นะคะ Super Seven เป็นหิน7พลังปาฏิหาริย์ก็จะช่วยให้ชาวเลข3เนี่ยกระตุ้นดวงในเรื่องของโชคลาภได้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภแล้วเนาะทำบุญแบบไหนดีเนี่ยรวมไปอยู่ใน เมื่อกี้แล้วโชคลาภแล้วนะคะว่าคุณเนี่ยควรที่จะ เอาดินเอาทรายอะไรเข้าวัดนะคะหรือว่าให้หมู่บ้านให้ที่เขาเดือดร้อนการหนทางอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะจะดีมากทีเดียวแล้วก็แนะนำว่าไหว้พระทำบุญปีนี้นะคะถ้าทำได้เนาะปี2564นี้เป็นเจ้าภาพกฐินเจ้าภาพผ้าป่านะคะเป็นแบบว่า อะไรอ่ะเป็นประธานอ่ะเป็นประธาน เป็นเจ้าภาพอะไรเหล่านี้นะคะกฐินผ้าป่าเนี่ยนะจะเสริมดวงของคุณได้ดีมากทีเดียวค่ะโดยเฉพาะวัดที่เขาทำอะไรที่เกี่ยวกับที่ดินอะไรอย่างเงี้ยเนาะจัดสรรซื้อที่ดินให้กับวัดนะคะ จะเสริมดวงของคุณได้ดีกว่าเรื่องอื่นๆนะคะ ปีนี้นะคะ ปี 2564 เนี่ยเลขมงคลของชาวเลข 3 คือเลข 3 เลข 5 และก็เลข 8 ค่ะนะคะ เป็นเลขมงคลที่จะทำให้คุณมีโชคมีลาภได้ดีขึ้นนะคะ ส่วนถ้าสนใจหินนะคะที่อาจารย์แนะนำไปเนี่ยติดต่ออาจารย์ได้ที่ร้านสโตนบีลีฟเวอร์ค่ะ เบอร์โทรขึ้นให้แล้วด้านล่างนี้นะคะ ขอให้โชคดีมีเฮค่ะ สวัสดีค่ะ